ครับสวัสดีครับเดชคนเช่าพระนะครับ ขออนุญาตเจ้าของพระนะครับ เบอร์18นะครับเดี๋ยวมาบอกว่าเบอร์18คือ อะไรนะครับ นี่คือสมเด็จนะครับเนื้อหาของสมเด็จเอาว่าเป็นพระเนื้อ แท้นะครับไม่ใช่เนื้อสายโรงงาน ถ้าคนที่ดูและก็ติดตามผม น่าจะพอมองเนื้อสมเด็จออก คร่าวๆอยู่แล้วนะครับโอ้โห เสียวเสียวนะครับเสียวพลิกบนถุงนะครับไม่ได้จับพระแบบ เดี๋ยวครับแป๊บนึงครับ เบอร์18นะคือผมให้ได้ดูเนื้อก่อนนะให้ดูเนื้อก่อน นี่นะครับนี่คือ พระเนื้อแท้ แต่ผมจะใช้คำว่าแต่นะ แต่อะไร เนี่ยครับโอเคครับ แบบนี้ เนื้อแท้ครับ แบบนี้เนื้อแท้สะสมได้ ขออนุญาตเจ้าของพระนะครับ ส่งพระมาเขียนแต่ละเบอร์ไว้อยู่นะครับหลากหลายมากครับ อาจจะไม่ได้ไล่เรียง เบอร์ให้นะครับพี่นะ แต่ผมจะพาไปส่องทุกองค์ครับรวมถึงเบอร์18เมื่อกี้ด้วยที่ FC ได้ชมเนี่ย เดี๋ยวครับไปอันนี้อาจจะไม่มีเบอร์ครับ ดึงเข้ามาครับ แบบนี้เป็นไงครับ แบบนี้เป็นไง เบอร์48นะใส่กรอบมาอย่างดีเลย นะครับ แต่เนื้อหา ผมบอกไว้ก่อนนะครับ เนื้อหาสู้เบอร์18ไม่ได้ ขอส่องเทียบเนื้อหา ระหว่างเบอร์48นี่แห้งแบบนี้แล้วก็แตกลายแบบนี้ เป็นผมตัวผมไม่ได้เล่นแบบนี้ไม่ได้เช่าแบบนี้นะครับ วางนะครับแห้งๆนะครับนี่ครับ เนื้อท่านจะเป็นแบบนี้เนื้อในสูตรสมเด็จนะครับ ผมให้ชมองค์นี้ก่อน นี่นะครับ ผมให้ดูผิวองค์นี้ให้ดูมวลสาร เป็นไงครับ ไม่นิ่งครับต้องขอโทษ FC ด้วยไม่นิ่งครับ เห็นไหมเห็นความแตกต่างไหมพี่ ทรงพระประธานนี่ทรงพระประธาน ฐานบนฐานล่าง มีใบหู เห็นไหม อันนี้วางนะพี่ผมวางข้างนอกก่อนนะ เบอร์18เดี๋ยวผมเก็บเบอร์18กลับไปก่อนครับ เบอร์18ไว้ด้านบนนะครับด้านซ้ายแล้วกันครับด้านซ้าย อันนี้เบอร์47นะครับ47 48เนี่ยสงสัย FC น่าจะ ชอบเป็นการส่วนตัว อีกองค์หนึ่งเป็นปกโพนะครับเบอร์47ผมวางไว้ด้านขวา ด้านขวาเนี่ยคือ ผมไม่ได้เล่นไม่ได้สะสมเนื้อหาแบบนี้นะครับ อันนี้เบอร์38อ่ะเบอร์38นะครับ เบอร์38เป็นพิมพ์เส้นด้าย นี่เห็นไหมครับ เป็นพิมพ์เส้นด้าย พระสไตล์เนื้อหนึบเลย เนื้อหนึบนะครับ เนื้อเดี๋ยวนะ <laughs> สไตล์เนื้อหนึบเลยองค์นี้มวลสารนี่ คือ เนี่ยมวลสาร เม็ดดำเม็ดแดง นี่แบบนี้ครับแบบนี้ องค์นี้ผมวางซ้ายหรือวางขวานะครับวางซ้ายคือผมสะสมวางขวานี่คือผมแยกนะครับ องค์นี้ผมวางซ้าย นะครับ เม็ดดำเม็ดเทาเม็ดแดง ไอ้ที่สำคัญเลยคือนี่เนื้อใสๆนี่ครับเนื้อใสๆด้านข้างเนี่ยพี่ แน่นๆแข็งๆเนี่ย แน่นๆแข็งๆใสเหลืองเนี่ยเหมือนเซรามิกเนี่ย พี่ดูดีๆนะครับพี่ แบบนี้ไม่ได้มาเห็นง่ายๆนะพี่ นะ องค์นี้ครับเบอร์18เช่าสะสมได้นะเบอร์18สะสมได้นะ เนี่ยเบอร์นี้ด้วยเบอร์นี้ด้วย เนี่ยเบอร์นี้ครับ ผมจองเบอร์นี้นะไว้ เบอร์38นะพี่นะ18 38ผ่านไปนะครับไปต่อนะพี่วางซ้ายหรือวางขวานะครับขออนุญาตเจ้าของพระนะครับ ไปทีละองค์แกะทุกองค์นะครับเบอร์52ครับพี่ กี่นาทีครับผมจะใช้เวลาอยู่ น่าจะ10กว่านาที เป็นไงครับองค์นี้ วางขวานะพี่ วางขวาได้เลยครับเจ้าของพระนะครับเจ้าของพระ บันทึกคลิปไว้แล้วก็ เอาพระกลับไปแล้วก็ไปดูศึกษา ถ้า <laughs> เชื่อนะครับถ้าเชื่อถ้าไม่เชื่อไม่เป็นไรนะครับถ้าไม่เชื่อไม่เป็นไร ลองศึกษาลองเช่าหา พี่เช่ามาเท่าไหร่เนาะนี่100 กว่าองค์เนี่ย องค์ละ350ถ้าเช่าตามเพจเพราะว่าเพจมีค่าส่งด้วยนะพี่ เขาบวกค่าส่งด้วยนะ โอเคเนาะ เบอร์54วางขวาครับวางขวาคือผมไม่เล่นนะครับแต่ผมให้ดูเนื้อทุกองค์ครับพี่ แต่ผมจะส่องเฉพาะเนื้อที่ผม สนใจ นะครับผมวางขวานะเบอร์53นะพี่ เบอร์51อ่ะเบอร์51ครับนี่เบอร์51ดูได้ครับพี่ดูได้ แหมคน FC ที่ดูด้วยกันนะครับมองต่างผมนี่ทักมาได้นะ จานเบอร์51ขอบูชา FC หน่อย <laughs> ผมวางขวาไปแล้วครับ ผมบอกว่าไม่ใช่แล้วก็มาขอบูชานี่แน่นอนนะสุดยอดเลยนะผมยกนิ้วให้เลย บางคนขอบูชาเพื่อที่จะไปไว้เป็นองค์ครูในสายโรงงานนะครับเข้าใจครับ แต่ หาตามแผงง่ายกว่านะครับ <laughs> เบอร์50นะครับ เบอร์50วางเลยนะครับวางขวา ไม่ใช่ อันนี้คือพระ กดเนื้อ มาธรรมดาเลยพี่ พระกดเนื้อขึ้นมาธรรมดาเลยไม่มี เนื้อที่ว่าเป็นพระเนื้อแท้นะครับ เบอร์3โอ้นี่เบอร์ต้นๆเลยนะ เบอร์3ก่อนอื่นต้องขอบคุณเจ้าของพระด้วยนะครับขออนุญาตนะครับนะ แบ่งต่อได้โดยที่ มีหลายท่านครับที่ไม่ได้ชมไม่ได้ติดตามผมนะ จะไม่รู้หรอกครับว่าผมแจ้ง แบบไหนไปนะครับนะ โอเคเบอร์3วางขวา นะครับ เบอร์4อันนี้เบอร์4ครับ วางขวานะครับพี่นะไปแบบนี้ ไม่ใช่เนื้อที่สะสมครับ ปกโพนะครับพี่เบอร์2นะ ปกโพเบอร์2เนี่ย วางขวานะครับพี่นะ วางขวานะครับ คำว่าวางขวาเนี่ยส่วนใหญ่มีเก่าเก๊เก่าเก๊ใหม่นะพระเนื้อหลอกหลอกเก่าหลอกใหม่นะต้องบอกงี้เนาะ บอกหลอกเก่าหลอกใหม่ <laughs> วางขวานะพี่นะ มีทุกรูปแบบครับพี่ มีทุกรูปแบบ นี่ฐานคู่นะ คล้ายไหมพี่คล้ายไหม คล้ายนะ คล้ายกูใหม่ไหม คล้ายนะ วางซ้ายวางขวา เบอร์9เบอร์9FC ขีดข้างล่างนี้เบอร์9ใช่ไหมพี่นะเบอร์9นะถ้าเบอร์6ก็ต้องอย่างนี้นะขีดข้างล่างเนาะ วางขวานะพี่นะ นี่เบอร์6นะเบอร์6กับเบอร์9นี่มาด้วยมาในซองเดียวกันเลย นะครับ วางขวานะพี่นะ คนที่มีพระ <laughs> สะสมพระอยู่มีแบบไหนครับ ที่ผมลงไว้เนี่ยมองแป๊บเดียวเนี่ยรู้เลยเนี่ย เบอร์1อันนี้เบอร์1ครับ เบอร์1ครับแต่พระไม่สมเบอร์1เลยนะ วางขวานะ องค์นี้องค์นี้คล้ายนะผมใช้คำว่าคล้ายกุเก่า นะครับเบอร์8นะครับเบอร์8เนี่ยคล้ายกุเก่า แต่ ไม่เหมือนนะครับ ผมใช้คำว่าคล้ายนะแต่ไม่เหมือน โอเคนะ ให้ FC เข้าไปส่องนะครับผมให้ FC เข้าไปเจ้าของพระนะอนุญาตขอเป็นเจ้าของพระนะครับก็เข้ากลับไปชมพระที่ผมลงไว้ได้ครับ บันทึกคลิปนะพี่นะ เจ้าของพระนะครับ ไว้ดูแล้วก็ศึกษาตามนะครับ อันนี้เป็นพระเนื้อแท้นะพี่นะ แบบนี้คือพระเนื้อแท้ครับแต่ เป็นพระวัดอื่นนะเป็นพระออกวัดอื่นนะครับนะ สะสมได้ครับพระช่วงปีหลังปี 2500 นะครับเนื้อหาหลังปี 2500 ส่องดูนิดนึงครับ โอเคนะครับนะเป็นพระที่ขึ้นมาใหม่นะขึ้นมาใหม่ เบอร์5นะครับ วางซ้ายนะพระแท้วางซ้ายครับ ไปต่อนะครับไปต่อ เอานี้ครับ โอเคครับขาโต๊ะขาโต๊ะนะครับวางขวานะครับเบอร์อะไรครับเนี่ย อันนี้ไม่มีเบอร์ครับ วางขวา พุทธซ้อนนะครับ วางขวานะครับ เนื้อแบบนี้หลายท่านโอ้คนที่เล่นพระมานะก็จะ เจอเรื่อยๆอยู่ครับเจอเรื่อยๆอยู่ แบบนี้นะครับ อย่าหลงนะครับอย่าหลงนะ <laughs> หลงนี่จะเห็นตลอดเวลาเลย อันนี้อีกองค์หนึ่งพุทธซ้อน เห็นไหมครับ พุทธซ้อนองค์นี้กับองค์นี้ต่างกันที่ตรงไหนครับ ผมให้ดูเนื้อนิดนึงครับ องค์หนึ่งเป็นพระเนื้อแท้นะองค์นี้คือพระเนื้อแท้นะนี่ แต่ออกวัดอื่นนะครับไม่ใช่วัดระฆังนะ อันนี้เนื้อแท้นะพี่นะ เนี่ยยังไม่ได้ส่องเลยนะครับก็เห็นแล้วว่าเป็นพระ เนื้อแท้นะครับแต่ไม่ใช่วัดระฆัง นะครับ นี่เห็นไหมครับ ส่วนองค์นี้เห็นไหม แห้งด้านๆนะครับลายงาเนื้อเหลืองๆแห้งแห้งแห้งมากเลย ฮะ แห้งมากนะครับแต่นี่เห็นไหม ผิวแบบนี้คือพระเนื้อแท้ แต่ไม่ใช่สายวัดระฆังนะครับ สะสมได้วางซ้ายนะพี่นะ องค์นี้ไม่มีเบอร์นะถ้ามีเบอร์นี่ FC อาจจะติดต่อนะครับนี่คือพระเนื้อแท้ โอ้ไม่ใช่หลังปี 2500 นะองค์นี้นะครับ เป็น100 ปีนะพระองค์นี้เป็น100 ปีนะเนื้อเป็น100 ปีนะ ไปต่อนะครับอันนี้ผมขอดูยกชุดเลยไหมเหมือนกันเลยอ่ะ อันนี้4องค์เนี้ยผมขอวางขวายกชุดนะครับนะ ดูง่ายไหม <laughs> ดูง่าย นะครับนะ อันนี้ เหมือนกันเนี่ยเห็นไหม อันนี้เหมือนกัน นี่เห็นไหม เนี่ย โอ้โหนี่มีเพชรมีพลอยด้วยนะครับอันนี้ผมวางขวานะ อันนี้ลายงานี่ดูอย่างนี้ครับดูได้อยู่เนาะโอเคนะครับ <laughs> บางท่านบอกอ๋ออาจารย์ ดูได้ครับ ดูง่ายด้วยนะครับ โอเคเนาะครับเนาะ วางขวาครับพี่ วางขวาวางขวา วางขวาไปก่อนครับวางขวาไปก่อนเลย โอ้โหเสมาวันทานะครับ ตุ๊กตา สังกระจายวัดเงินคลองเตย วางขวานะพี่ โอ้ย อันนี้คือไม่ใช่วัดระฆังไม่ใช่บางขุนพรหมนะครับนะ องค์นี้นะครับ เป็นพระต่างวัดนะ ในลักษณะนี้เป็นพระต่างวัดครับ สององค์นี้ไม่ใช่นะครับแต่องค์นี้คือพระต่างวัด หลังปี 2500 พี่9 ชั้นแบบนี้วางเลยครับ9ชั้นแบบนี้ก็คล้ายๆกับพุทธซ้อนนะพี่9ชั้นเนื้อแบบนี้ก็คล้ายๆกับเนื้อพุทธซ้อนแบบนี้นะครับนะ โอเคครับ คะแนนคือผมดูแล้วเหรอครับเนี่ย ผมเห็นผมเปิดนะครับเปิดดูนิดหนึ่งครับ ดูคะแนนให้ FC พี่ชายนิดหนึ่ง ผมนี่ หาแบบ ลึกๆนะครับผมหาลึกๆนะ แต่ถ้าเป็นแบบนี้คือเป็นพระที่ขึ้นมาใหม่ต่างวัดนะครับคะแนนนะ อันนี้ก็ผ่านก่อนครับ เดี๋ยวผมมาสรุปให้ทีนึงตอนท้ายที่องค์วางซ้ายนะพี่นะ องค์ที่วางข้างซ้าย ว่ามีองค์ไหนบ้างนะครับ FC จะได้เอาไปไว้เป็นแบบ เทียบหรือว่าขึ้นคอได้เลยนะครับ อันนี้วางขวานะครับ ชุดนี้ผมวางขวานะครับ ขอดูสมเด็จเลยหลักๆเลยนะขอดูสมเด็จหลักๆเลย เบอร์43ชัดไหมครับพี่ชัดอยู่เนาะ ชัดไหม ออกมาข้างนอกนิดหนึ่งก็ได้ครับ ชัดอยู่นะครับนะ <laughs> เห็นไหมครับเห็นเยอะนะ บางคนนี่ หลงอ่ะนะครับบางคนหลงแบบนี้ไม่วางขวาได้เลยพี่วางขวาไปได้เลย ดูไม่ยากหรอก ถ้าได้เห็นองค์จริงดูไม่ยากหรอก ไม่หลุดครับต้องบอกก่อนว่าไม่มีหลุดครับถ้าได้เห็นองค์จริงเบอร์41วางขวาเลยพี่ ต่างกันมากครับเนื้อที่เล่นหากับเนื้อที่ ทำขึ้นมาเนี่ยต่างกันมากครับ เบอร์40นะครับวางขวานะครับพี่49นะครับพี่วางขวานะครับพี่44นะพี่วางขวาเหมือนกันครับ46นะพี่ นี่นะครับอันนี้วางขวานะตัวผมวางขวา42นะครับวางขวา นะ45นะครับ ดูไม่ยากนะพี่นะ <laughs> วางขวาอย่างเดียว มีตอนนี้เหรอตอนนี้ได้4องค์อ่ะพี่ มี4องค์อ่ะกอง100องค์ เบอร์11อันนี้ครับพี่ ลายงา นี่ ลายงา วาง ขวา เบอร์15ปกโพนะครับพี่วางขวา เบอร์16นะองค์นี้ครับ อันนี้วางซ้ายนะครับวางด้านซ้าย องค์นี้นะ พิมพ์ใหญ่เกตทะลุซุ้ม <laughs> วางซ้ายวางซ้ายนะครับ วางด้านซ้ายครับ เบอร์12วางขวา เบอร์14วางขวา เบอร์13เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะครับพี่ อันนี้เป็นพระวัดอื่นครับเบอร์13นี่ว่าวัดอื่นนะ วางซ้ายให้อยู่ครับ เบอร์19 7ชั้น เป็นไงครับ เป็นไงครับ วางขวานะครับ เบอร์17วางขวา ชุดนี้ครับ เสมาวันทายืนถือดอกบัว อันนี้ก็วางขวา ทั้งชุดเลยนะครับ เบอร์10อันนี้วางขวานะครับ เบอร์28นะครับพี่ วางขวานะครับพี่เบอร์23นะครับ7ชั้นเหมือนกันนะครับวางขวานะครับ เบอร์20นะครับวางขวา เบอร์22ฐานคู่นะครับวางขวาเบอร์24 7ชั้นวัดเกตนะครับวางขวานะครับนะ อย่าหลงนะครับอย่าหลงนะ ดูนิดนึงก็ได้ครับ ดูนิดนึงครับ ทำเนื้อทุกวัดครับเนื้อนี้มีทุกวัด <laughs> ทำหลอกวัดพิมพ์ใหญ่ก็มีครับ เบอร์29นะครับฐานแซมนะครับวางขวา เบอร์26นะครับเกตโบตูมนะครับนี้เป็น วางขวานะพระยุคหลัง นะครับ27วางขวา21นะครับ ฐานแซมวางขวาครับ25นะครับเกตโบตูมนะครับวางขวา อันนี้เบอร์32ครับพี่ เบอร์32เกตโบตูมนะครับเนี่ยวางขวาครับพี่ แล้วก็เบอร์31นะครับ7ชั้นหูติ่งหลวงปู่ภูวัดอินนะครับ วางขวาครับเนื้อไม่ใช่แบบนี้ครับพี่เนื้อต่างกันครับเนื้อจะแตกต่าง เส้นได้พี่ เบอร์36ครับพี่ เส้นได้เบอร์36กับ38ใกล้ๆกันเลยเป็นเส้นได้เหมือนกันนะ เห็นไหม เนื้อต่างกันมากเลยพี่ถ้าย้อนต้องไปดูต้นคลิปครับต้องไปดูต้นคลิปกับองค์นี้ต่างกันครับอันนี้วางขวา อันนี้เส้นได้นะครับ เบอร์35วางขวาครับ อันนี้หลวงปู่ภูครับ33นะครับไม่ไปไม่ได้ครับ อันนี้34ครับ วางขวาครับเบอร์30ครับ อันนี้วาง อันนี้เบอร์30ขอดูองค์เล็กๆเองเบอร์30อ๋อเป็นพระแท้นะเป็นพระแท้นะครับ เบอร์37นะครับวางขวาเบอร์30นี่ องค์ท่านเล็กๆครับแต่ว่าเป็นพระแท้นะครับพี่นะ องค์ท่านเล็กๆเป็นพระแท้ ไม่ใช่ยุคสมเด็จครับแต่ว่าเนื้อหาพระแท้แท้ก็คือแท้ครับพี่ เป็นผ้าเนื้อแท้ครับแบบนี้ แท้ แต่ไม่ใช่ ถึงยุคนะผมใช้คำว่าแท้แต่ไม่ใช่ถึงยุค แต่ว่าเป็นผ้าเนื้อแท้ องค์ท่านจะคล้ายๆกับพิมพ์คะแนนเนี่ยพี่ นะใหญ่กว่าพิมพ์คะแนนนิดนึงเนื้อท่านจะไม่ใช่เนื้อแบบแข็งๆนะจะเป็นเนื้อผงที่แบบ เขาเรียกว่า เนื้อผงหยาบๆนิดนึงนะ เนี่ย เป็นพระอยู่ในช่วงปีหลังปี 2500 ครับพี่ แบบนี้นะสะสมได้ โอเคครับ คร่าวๆนะผมคัดออกมาเนี่ย ก็ เดี๋ยวนะครับมีเอาองค์นี้เนาะองค์นี้ก็คือผมบอกไปแล้วเบอร์5นะครับเบอร์30ก็เมื่อกี้ครับ พุทธซ้อน เดี๋ยวผมที่ผมจะดูให้นะครับอันนี้เบอร์13นี่พระแท้ต่างวัดนะครับ เบอร์16เนี่ยจะเป็นยุคหลังนะ สะสมได้นะ อันนี้ดูพุทธซ้อนนิดนึงครับผมขอดูเนื้อพุทธซ้อนก่อน นี่ครับนี่ครับ นี่แบบนี้ครับ แบบนี้แท้นะแท้นะอายุของพระเนี่ยเป็น100 ปีนะครับ ไม่ใช่ยุคไม่ใช่ในยุคสมเด็จวัดลักไอสมเด็จโตนะ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ เนี่ย มวลสารจะน้อยครับแต่ว่าเป็นพระเนื้อแท้ เนี่ยแบบนี้ครับ เนื้อจะละเอียดเลยแหละ ผิวด้านนอกผิวไขเขาเรียกว่าไขอายุเนี่ยเป็นพระออกเหลืองนวลๆนะ เหลืองอ่อนๆนี่แหละครับ เนี่ยเห็นไหม เนื้อในสุยๆนิดนึง เนี่ย มวลสารจะน้อยอันนี้คือพระแท้ครับไม่ใช่สายโรงงานแต่ว่า ไม่ได้ออกในไอ้ที่วัดระฆังนะ อ๋อนี่ผมต้องใส่ อันนี้เนาะโอเคครับ เนี้ยสะสมได้พี่ โอเคครับ ถ้าถามผมว่า2ส่วนตัวเลยคือ2องค์นี้ครับเบอร์38กับเบอร์18นี่38กับเบอร์18นี่ เนี่ย เนื้อแบบเนี้ย พี่ลองดูนะ องค์นี้ เนื้อเหลืองนะอันนี้จะเป็นทรงพระประธานเนี่ย อันนี้เนื้อออกโซน เหลืองเหมือนกันนะเพียงแต่ว่าคราบนะครับคราบ ขาวๆเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม เนี่ยคือเขาขึ้นมาแบบนี้อยู่แล้วพี่ โดนเหงื่อเข้าไปนิดๆนะ เนี่ย มวลสารที่เป็น เม็ดนะครับเม็ดสีเขียวๆเนี่ย เม็ดสีเขียวเนี่ยบางคนบอกว่า มีได้ไหม มีได้นะครับ องค์ที่สะสมผมยังมีเลยนะครับเม็ดเขียวๆนะครับมวลสาร เห็นไหมครับ โอ้นี่2องค์พี่ <laughs> มาเป็นร้อยนะมาเป็นร้อยจะมี2องค์เนี่ยองค์หนึ่งเนื้อเหลืององค์หนึ่งเนื้อขาว นะครับ